โอ้โอ้ลืมเลยครับ นี่ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่นี่นะก็มัวเออตั้งนาน เดี๋ยวผมนะครับ เออ เอ็กซ์ ดี Demon นะครับ อ่า รับตังค์นะครับ อยู่กับเกม Super Machine นะครับ ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละยี่ห้อเลยเนี่ย เดี๋ยว ให้ตายสิทุกคนผมงงไปไกลตาแตกอออมเปลี่ยนอาวุธให้เหรอ อืม จะช่างมันครับ อืม ผมยังดีใจไม่หายนะได้ของดีมาเอาใช่ไอชิ้นส่วนของนี้มันชื่อว่าโกเลมนะครับ มาทำ part สองต่อนะครับ อืม งานก็ต้องทำนะครับไองานที่ก็คือตากผ้านะครับ ตากผ้าให้แม่นะครับ ไม่ใช่หรอครับ ไปนะครับ ขอเงียบแป๊บนึงนะครับ โอเคครับมาต่อเลยนะครับ หลังจากที่ตากผ้าให้แม่เสร็จแล้วนะครับ มาเปิดกล่องเลยนะครับ ปืนกลหนักนะครับ ฮะ มันก็เหมือนกันเนี่ยอ๋อคนละค่านะครับ อ่าดีแค่ไหนก็เอานะครับไม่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 มีอะไรจะเสียนะครับ ได้ ซี พี ยู นะครับ เออแค่นี้เหรอล้อเล่นใช่ไหม โอเคมันพูดจริงนะครับ อืม อืม โห ตัวแพงๆงั้น ไอ้นี่น่าสนใจนะ ผมรู้สึกชอบตัวนี้มากถูกมากเลยนะครับ ถูกชะตาสิเอออ่ะ ไปได้แค่ Legendary สินะ ไปแกได้แค่ Epic นี่ไอ้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ อืมโอ้โห มันไปไกลได้ถึงระดับสีขาวนี่ถือว่าโกงมากนะครับ โอ้อันตรายทั้งนั้นนะอาวุธพวกนี้ครับก็ใช้ได้นะครับ โดรนไปไกลได้แค่ Epic ซี พี ยู เอ๊ะ คืออะไร ซี พี ยู Teleport เหรอ อืมใช่ไหมครับ ไม่ได้มารีวิวของนะครับ อุ้ยอันนี้อุ้ยนี่อันนี้เท่กว่านะ อือหืออันนี้แหละของนี้ฝันเลยครับ Grim Reaper นะครับ น่าสนใจดีนะครับ อืม โอเค งั้นก็ไปรีวิวต่อนะครับ กับโกเลมนะครับ ไอหุ่นยนต์ตัวใหม่ผมได้มันเซ็กซี่มากเลยนะ เบาเสียงแป๊บนึงนะครับ มันดัง เดี๋ยวมันขัดกับไมค์นะครับ โอเค สู้ต่อนะครับ โอเคครับ <laughs> หุ่นยนต์ผมมันเซ็กซี่สุดๆเลยนะครับ เซ็กซี่ที่ว่าของผมก็คือมันเท่นะครับ แต่ว่าไออาวุธอะไรพวกนี้มันไม่เซ็กซี่เท่าไหร่นะครับ มีส่วนหัวมันเซ็กซี่อย่างเดียวนะครับ แปลกๆนะว่าไหม ฮะไอ้ทำ <coughs> กระสุนมันอยู่ดีนี่นะทำไมมันหันหาเราแต่ช่างเถอะครับรีบจบเรื่องดีกว่า โอเคครับถือว่าเรื่องดีนะที่ว่าเราได้ไอ้โกเลมมานะมันเท่สุดๆเลยเท่ไม่พอแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือมันติดเสียนะอย่างเดียวคือมันอัปเกรดไปไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะได้แค่ legendary นะ เออกลับมาสิไอ้เออ อืมแล้วก็ไปขยี้ต่อนะครับ นี่ผมเล่นด่านซ้ำหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกคุ้นจัง อืม เร่งความเร็วหน่อยดีกว่านะครับ ต้องรีบจบเกมนะครับ เรียบร้อยนะครับละเอียดผงเลยนะครับ แล้วก็ประกอบหุ่นต่อนะครับ อืมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขยี้ศัตรูต่อนะครับโอเคครับด่านใหม่นะครับตกใจหมดว่าเล่นเล่นด่านซ้ำไอเนี่ย แผ่นแพท แพทแพท เฟนเดอร์ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ อย่างเลยครับ แต่ช่างครับเราไม่ได้มาอุบถีบ อุปกรณ์ teleport นะครับ บิซามันจะยิงยิงไกลนะครับ เอ่ออ่ะบุกก่อนนะเปิดก่อนได้เปรียบ อ่ะแกล้งมันนะครับ เออมันก็คงทำได้แค่นี้ครับอืมมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ กระทืบเล่นอย่างเดียวนะครับอ่าโดรนด้วยครับ หนีไปไหนอะไม่หนีครับ อุ้ยเอ้าโอ้กดผิดโถเอ้ยเสียให้ โอเคจริงๆจังละอึ๊บปิดเกมครับ อ่าชนะครับ แล้วก็รูทของให้หมดนะครับ mission complete นะครับ อืม ชนะได้อ๋อ ปืนกระบอกใหม่นะครับ ใส่ ซี พี ยู สิเอาไป ใส่ ซี พี ยู ไม่ได้ช่างมันนะครับ อ๋อระบบ login เหรอน่าสนใจไปแล้ว Facebook แล้วกัน เรียบร้อยนะครับ ด่านพิเศษเหรอ อ่าน่าสนใจดีนะครับ เคลียร์ทางก่อนนะครับ ต้องสู้เป็นยุทธศาสตร์หน่อยนะเพราะว่าแม่งศัตรูมันเยอะนะครับหากเล่นแบบว่าเล่นถอดสมองนี้อาจจะแพ้ได้นะครับ มันจะต้องเด็ดขาดหน่อยนะครับ โอเคครับแล้วก็ถอดสมองได้เลยนะครับ ทำลายอย่างเดียวนะครับตอนนี้เอา เอาเอาเอาไม่ทำงานละโอเคมันบอดไม่ทำงานนะครับ ดีเสียงรบกวนแล้วขออภัยนะครับแม่ผมเองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วาซาบิ
สู้ต่อเลยนะครับ จริงๆแล้วจะเล่นถอดสมองหรือเล่นแบบใช้เออสมองก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม โอ้ยปลดล็อก achievement นะครับ
ห้องน้ำหมู่บ้านที่ไหนเนี่ยหนู
อุ้ยตัวนี้ดาบคู่นะครับ นี่ไงซะสู้ไปก็ไม่ได้เรื่องอะไรอยู่ดีนะครับเพราะว่าเราไม่มีระบบ teleport นะครับ ไอโปรแกรม teleport นี่ ผมโคตรอยากได้นะเอาไว้กวนตีนไอตัวที่มันมีดาบนะครับ นึกสภาพนะครับถ้าคุณไป พี วี พี แล้วคุณใส่ ซี พี ยู teleport ไปนะครับแล้วเจอไอตัวที่มันใช้ดาบอย่างเงี้ยเออแล้วเราใช้เล่น C C ซี พี ยู หลบหนีโดยใช้ teleport อะเออไอผู้เล่นฝั่งตรงข้ามก็อาจจะด่าเราเล่นนะครับลองทำดูนะครับไอใช้ระบบ teleport ใส่ตัวที่มันใช้ดาบล้วนนะครับ ถ้ายิ่งเป็น player แล้วหนุกใหญ่เลยนะครับ ถ้าพูดไปไม่เข้าใจเลยขออภัยด้วยนะครับเพราะจากผมติดน้ำลายหน่อยนะครับ ก็อ๋อ <laughs> โอเคครับใส่ได้เลยนะครับ เออเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนนะ ดี อาร์ เอช Machine เหรอ ไม่รู้สิ เอาละแล้วก็จากการอัดแบบสารพัดเลยครับ ผมโคตรชอบอาวุธที่มีชื่อว่า hammer ครับหรือขวานนั่นแหละครับโดรนนะครับ เอ้ยมันเป็นขวานนะคือคือพลังความสามารถของอาวุธที่มีชื่อว่าขวานนั้น มันสามารถเออกระทืบศัตรูให้กระเด็นติดสนามได้เลยแบบนึกสภาพโอ้ยผมพูดผิดอีกแล้ว ก็คือไงล่ะ คุณสามารถตีศัตรูให้ออกห่างจากตัวคุณตั้งแต่สุด map เลยนะครับตั้งแต่ต้น map ยันสุด map นะครับ แต่ว่ามันจะหายากหน่อยนึงนะครับมันจะหายากหน่อยนึงโคตรหายากเลยนะครับ คือแบบว่าหาให้ตายยังไงคุณก็แบบว่าอือแบบทุรนทุรายเหลือเกิน เดี๋ยวของปอกๆนะครับ level up อือ ยอดเยี่ยม อะไรเนี่ย เยี่ยมมามาเปิดกล่องต่อนะครับ ปิดท้ายคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ จัดมา อู้ได้ปืนพิฆาตนะครับใส่ทันทีเลยครับไปรออะไรแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะอืมดีเหมือนกันนะเนี่ย Damage Armor Dis Server เหรอ ต้องดูก่อนนะปืนไหนมันนูบนะไอ้นี่ damage นี่สี่สิบสี่ถึงห้าสิบเก้าครับ อืมโอเคครับ สมองผมนะเลือกอะไรถูกอยู่แล้วครับ โอเคครับอะไรดีหมดแล้วก็ เรียบร้อยครับ โอเคครับ แต่ว่ายังไม่ปิดท้ายสักทีเดียวนะครับ อ๋อโอเคคนปิดท้ายแล้วนี่นาน โอเคแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณกับการเสียเวลาเข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ